สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์ธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ใน อี พี ที่สองนี้นะครับ ผมก็จะขอแนะนำธนบัตรแบบเก้านะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ นั่นคือธนบัตร สิบ บาทแบบเก้านั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันแล้วนะครับ ธนบัตรแบบเก้านะครับ ถือว่าเป็นธนบัตร นะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เป็นธนบัตรแรกที่มีพระ พระฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระองค์ปรากฏอยู่บนธนบัตรนะครับ ธนบัตรแบบเก้ามีทั้งหมดหกชนิดราคาด้วยกันนั่นคือ หนึ่ง ธนบัตรห้าสิบสตางค์นะครับ ธนบัตร หนึ่งบาท ธนบัตรสิบบาท ธนบัตรยี่สิบบาท ธนบัตร หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่คือหก ฉบับหกชนิดราคานะครับของธนบัตรแบบเก้า ในวันนี้ นะครับผม ก็จะมาแนะนำนะครับธนบัตร สิบ บาทแบบเก้ากันนะครับ ว่าภายในธนบัตร สิบ บาทแบบเก้านะครับ มีภาพใดปรากฏอยู่บนธนบัตรนั้นบ้างนะครับ แล้ว แต่ละภาพนั้นคือภาพอะไรนะครับ ธนบัตรแบบเก้านะครับผลิตนะหรือจัดพิมพ์ที่บริษัทโทมัส เดลาลูนนะครับจำกัดประเทศอังกฤษเออใช่ครับประเทศอังกฤษนะครับ เริ่มทยอยนะครับใช้ออกใช้นะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่า ธนบัตรแบบเก้าเนี่ยออกมาใช้นะครับ เนื่องจาก ธนบัตรนะครับในแบบแปดเนี่ยนะครับธนบัตรแบบแปด ซึ่งเก่าแล้วนะครับ จึงต้องมีการผลิตธนบัตรนะครับในแบบเก้ามา ธนบัตรสิบบาทนะครับแบบเก้า นะครับ ด้านหน้า เราจะเห็นว่าตอนกลางของธนบัตรนะครับ ใต้ข้อความสิบบาทเนี่ยนะครับ จะเป็นรูปป้อมมหากาพย์ นะครับ เป็นป้อม มหากาพย์ นะครับ โอเค นี่คือป้อม ด้านขวาด้านซ้ายแล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านซ้าย ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านบนนะครับ บนสุดบนซ้ายสุดนะครับ จะเป็น เรียกว่าหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่เป็นภาษาโรมันนะครับแล้วก็มีตัวอักษรนะครับเป็นอาหรับิกเอ่อโทษทีครับเป็นตัวเลขอาหรับิกนะครับที่ระบุหมายเลขของธนบัตรนะครับใบนี้ ซ้ายด้านล่างสุดนะครับมี เลขบอกราคานะครับเป็นเลขอาหรับิกสิบบาท นะครับ ตอนกลางนะครับบนสุดจะเป็นรูปพระครุฑพานะครับเป็นรูปพระครุฑพาอยู่ด้านบน ถัดลงมานะครับจะเป็น ข้อความรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยอยู่ตรงนี้ ถัดลงมานะครับจะเป็นข้อความธนบัตรเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ถัดลงมานะครับ คือข้อความสิบบาทนะครับ นะครับอันเป็นการบอกมูลค่านะครับหน้าธนบัตรนี้นะครับธนบัตรนี้ใบละสิบบาทสามารถใช้ เรียกว่าใช้หมุนเวียนนะครับณตอนนั้นในราคาสิบบาท ด้านล่าง นะครับใต้ป้อมมหากาฬนะครับจะมีลายมือชื่อนะครับสองลายมือชื่อนั่นคือลายมือชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและลายมือชื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับสองลายมือชื่อด้วยกัน ซ้ายมุมบนสุดนะครับ เป็นเลขไทยสิบบาท นะครับ เยื้องมานะครับเป็นเลข ไทยนะครับเป็นหมวดหมู่ภาษาไทยที่ระบุนะครับหมวดที่ระบุหมายเลขธนบัตรประจำธนบัตรใบนี้นะครับ ถัดลงมานะครับตอนว่างๆนี้นี่คือลายน้ำนะครับลายน้ำ ลายน้ำบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ จะปรากฏเมื่อเรียกว่า เมื่อ ยกขึ้นส่องนะครับยกขึ้นส่อง หรือใช้ แวะใช้ไฟฉายนะครับส่องก็จะปรากฏ ลายน้ำขึ้นมานะครับ นี่คือด้านหน้านะครับของธนบัตรสิบบาทแบบเก้า พี่กลับไปด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังตอนกลางของภาพนะครับจะเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม นะครับพระที่นั่งอนันตสมาคม ด้านบนนะครับจะเป็นเลข ไทยนะครับสิบบาทไทย อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นสิบบาทอาหรับิก นะครับ นะครับ ใต้พับใต้ภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ จะมีข้อความว่านะครับโทษฐาน โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรนะครับ ต้องจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปีนะครับและปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาท นะครับ นี่คือข้อความที่ระบุไว้ บริเวณตรงที่ว่างๆตรงนี้นะครับจะเป็นลายน้ำนะครับอย่างที่กล่าวไปเหมือนด้านหน้าด้านหน้ามีลายน้ำนะครับ นี่คือธนบัตร สิบ บาทนะครับแบบ เก้า ธนบัตร สิบ บาทแบบเก้านะครับ หลายคนอาจจะอยากจะถามว่าธนบัตรใบนี้นะครับมีมูลค่าเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ธนบัตรใบนี้นะครับราคาโดยประมาณนะราคาในการเรียกว่ารายการในการแลกเปลี่ยน นะครับ ก็ราคา UNC นะครับระดับ UNC เลยเนี่ยมีตั้งแต่ราคา สองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ แบบ UNC คือแบบ ธนบัตรที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือไม่ได้ ยับไม่ขาดนี่คือธนบัตรที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่นะครับอย่างที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับที่ผมมีและเก็บสะสมอยู่เป็นธนบัตร สภาพประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ มีร่องรอยขึ้นสนิมและรอยยับนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่า ธนบัตรนี้ค่อนข้างที่จะชำรุด คำว่าชำรุดไม่ได้หมายความว่าธนบัตรขาดแว่นเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงธนบัตรมีการเจือจางหรือสีที่จาง ออกไปนะครับรวมถึง สภาพธนบัตรที่ยับ จนเกินไปก็อาจจะหมายถึงชำรุดได้นะครับธนบัตรราคาที่ผม วางอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยก็ ถ้าสามถ้าสามถ้าหมุนถ้านำออกจัดจำหน่าย ก็ราคาโดยประมาณคือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหรือบางทีก็อาจจะถึงสองร้อย ก็เนื่องจากสภาพของธนบัตรไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาจึงลดหลั่นกันออกไปแต่ถึงแม้ราคาจะลดหลั่นนะครับแต่มูลค่า มากกว่าหน้าธนบัตรอยู่แล้วนะครับ ทำไมของเก่าจึงราคาแพงนะครับของเก่าบางประเภทเป็น เป็นความเป็นมาเป็นเรื่องราวที่ ไม่มีการหวนคืนนะครับไม่มีการหวนกลับไปผลิตซ้ำอย่างธนบัตรพวกนี้นะครับ ธนบัตรพวกนี้เมื่อก่อนก็เป็นธนบัตรหมุนเวียนเหมือนเหมือนปัจจุบันที่เราใช้ในการ แลกเปลี่ยนหมุนเวียนสิ่งของกันนะครับในการจ่ายแลก นะครับเมื่อก่อนก็เป็นเช่นนั้นนะแต่พอผ่านกาลเวลามาเนี่ยธนบัตรแบบนี้ถูกเรียกว่าปลดระวางไม่ได้เป็นธนบัตรที่นำมาใช้ จ่ายหมุนเวียนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับด้วยความเก่าด้วยความ เปลี่ยนแปลงนะครับไปตามยุคสมัย ทำให้ธนบัตรพวกนี้นะครับเป็นธนบัตรเก่าลงแต่ยังมีคุณค่าอยู่ในตัวของธนบัตรเอง เนื่องจากเป็นธนบัตรที่ใบเดียวมีหมายเลขเดียวนะครับไม่มีหมายเลขซ้ำ และ ต่อครั้งนะครับในการผลิตธนบัตรนะครับ ก็ไม่ได้มีมากมายไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีการผลิตซ้ำเพราะนั้น มูลค่าหรือราคาของธนบัตรนั้นนะครับของเก่าเนี่ยจึงมีราคามีมูลค่า นะครับของคนที่ชื่นชอบนะครับของคนที่อยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะ เรียกว่า ซื้อหามาสะสมเป็นงานอดิเรกก็ตามหรือซื้อหาสะสมมา เพื่อความรู้นะครับในการ ศึกษาเหล่านี้นะครับเหมือนผมเนี่ยผมสะสมไม่ได้สะสมเพื่อไปจำหน่ายแต่สะสมเพื่อ การเรียนรู้นะครับเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะนี่คือเรื่องราวของธนบัตรสิบบาทแบบเก้านั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่แฟนเพจนะครับ Bank Talk นะครับหรือ Channel NG-Review นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยเรื่องราวเกี่ยวกับ ธนบัตรหมุนเวียนธนบัตรที่ระลึกรวมถึง เหรียญนะครับ กระสาบต่างๆก็สามารถที่จะ เรียนรู้นะครับผ่าน Channel ผมได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ